ใส่ผู้ใดบ้าน
ฝากพี่พี่แม่แม่ๆเข้าด้อมได้นะครับผมเด้อทุกคนมีบ้านครับนะครับ
นะ
อะไรนะ
มีมีกลุ่มมีกลุ่มแบบว่า
อ๋อมีบ้านครับผม แล้วกูว่าซ้ำหน่วย
จะได้ไหมเนี่ยเด็กน้อยนี่
ได้ กูว่าซ้ำหน่วยพอกูว่าซ้ำไงเอา
เอาไป
ที่เหลา
เอาไปเด็กน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ยังยังรอก่อน
คิวกันอยู่ก็รอคิวกันอยู่
ทำไม
ไปไหนพี่เสื้อเขียว
ไปไหนตอนมือนี่มือขึ้นมือขึ้น
เดินทางต่อครับผม
ใส่
พี่มาถ่าย
รอถ่ายอยู่นี่ไง
ถ่ายกับพี่พี่ไป
มาเลยมาเลยครับ ทำซุ้มทำซุ้มวันนี้เราเป็นซุ้มถ่ายรูป
เต้นเก่งมากไปไปที่บางน้อย
เดี๋ยว
เฮ้ยคนญี่ปุ่นที่ไต่โย
น้องถ่ายไม่หมด
พอพออะไรไป ไปกันภาษาญี่ปุ่นใจ
มาเซ
เอานะ
ขอบคุณครับ
เป็นแบบไอ้พี
น้อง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 ว่าไง
น้องน้องตอนที่น้องเต้น
นี่ไง
ไม่กินแน่
ขอบคุณพี่แม่ๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ ไม่ได้กินรีโอเลยวันนี้น่ะ
น้องปีมน้องปีมน้องบอลน้องปีม
เขาบังเขาบัง